มามาพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปย่างตลาดเอเชีย มื้อนี้ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีกับการผ่าตัด มื้อนี้อาการก็ดีขึ้น พอย่างได้แต่ว่าก็ต้องย่างเบาๆค่อยๆระมัดระวังนะคะพี่น้องเพื่อที่แบบว่า
One of these?
แผลข้างในเรามันจะ
Yeah,
บ่กระทบ
I think that one is good.
กระเทือนหลาย แต่ว่าก็
Yeah.
ต้องออกมาหาซื้อกับข้าวกับ ปลานะคะ
And that mushroom.
นางก็ถือโอกาสสั่งซี้ไม้ซี้มือนะคะเนาะ พ่อใหญ่เลาก็หยิบให้นะคะ ตามใจเมียบักคัก เมียซี้นกเป็นนก ซี้ไม้เป็นไม้ ซี้ผักเป็นผักนะคะเนาะ
Mm,
ได้ซุอย่างซุแนวตามใจหลายคัก อั่น ตั้งแต่เป็นไข้มานี่อยากได้หยังก็ได้หมดเดะพี่น้อง
this one, Daddy.
ออกมาชอปปิงแบบบ่ได้วาง
What? This?
Uh, just look which one good.
วางแผน บ่ได้ว่า อั่นจดรายการว่าจะซื้ออิหยังเนาะพี่น้อง
Look in the bag.
มาฮอดก็ย่างหยิบไปนะคะ
Yeah.
หยิบเห็นหยังก็อยากได้อยากกินหมด แต่ว่าที่หยิบหยิบไปนั่นก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดกับข้าวได้บ่บุอั่น
Yeah.
เพิ่นก็ สั่งมื้อเฮ็ดกับข้าวเดะ
Look good.
แต่ว่าเพิ่นก็พามาซื้อนั่นซื้อนี่เนาะพี่น้องเนาะ
Yeah.
กระเทียมก็หมด หอมก็หมด อิหยังก็หมด ก็เลยพากันมาซื้อว่าซั้นดอกว่า แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นพี่น้อง นางสิไปซื้อบักหุ่งมาตำ อยากกินบักหุ่งอยากกินตำไทย แต่ว่าพอไปนะคะ พอไปฮอดก็ลืมว่าสิ ซื้ออิหยัง
Can you grab this for me?
อันแนวบ่ได้ซื้อก็ซื้อ จั่งบักเขือนี่ นางก็บ่ได้ตั้งใจสิไปซื้อบักเขือ แต่ก็ได้ ก็ได้บักเขือกลับมาบ้านนะคะเนาะ มีฮอดสายบัว สายบัวก็มี เด้อพี่น้อง
Just pick it.
อั่น ตอนแรกว่าให้สามีเลาเลือกบักเขือ เลาเลือกบ่เป็น นางก็เลยได้หยิบได้เลือกช่วย เลาเนาะพี่น้อง
What is this?
Eggplant.
Phew.
Just do what I say.
Uh,
What is it?
Potatoes.
Oh, what that?
What?
ทุกครั้งที่ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
What?
นางสิบ่ให้เมียซื้อ
Them bamboo shoots, you can hang that up.
อั่นหน่อไม้ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า คัน อั่น คันออนสิ
Uh,
I want to borrow that.
กินหน่อไม้เลาก็ห้ามบ่ได้ดอก แต่ว่า อั่น ก็เลยบ่ทันได้อยากกินพวกของดองนะคะ เนาะ จั่งพวกหน่อ
What do you want?
this.
มงหน่อไม้อิหยังจั่งซี้ก็ระงับไว้ซะก่อนเนาะ
One of these?
แต่ว่าก็เลยหยิบเอากะทิกระป๋อง
Yeah.
เพราะว่าอยากกินไอ้แกงคั่ว เขาเอิ้นอิหยังเกาะ แกงคั่ว
Maybe.
อั่นนั่น
Go
หอยแมลงภู่ ไอ้ ใส่ใบชะพลูน่ะแหมพี่น้อง
Or this?
Yeah.
กลับมาฮอดบ้านก็บ่ยัง
This?
Yeah.
ได้รู้ดอกค่ะว่า ซื้ออิหยังมาแห
I don't know they have a big one.
น่ เพราะว่า ตอนไปย่างตลาดนั่นก็ยังแบบสะลึมสะลือ ยังแบบว่า อั่น บ่ทันได้ส่างยาอยู่เนาะพี่น้อง อั่น มาเบิ่งวิดีโอนี่จั่งสิรู้ว่าเจ้าของหยิบอิหยังแหน่
With this?
ซื้ออิหยังแหน่ว่าซั้นเนาะ
Yeah.
ก็เลยอยากกินขนม พ่อใหญ่เลาก็ซื้อหยิบขนมมาให้ถุงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าได้แบบว่ากินแก้หิวไปว่าซั้นเถาะเนาะ เวลาป่วยนี่ก็ดี
Yeah.
I gotta be able to get to it.
ดีแหม พี่น้อง จักลูกจักผัวเอาใจถามนั่นถามนี่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ซุอย่างเด้อพี่น้องนะ เราก็แบบว่า ป่วยยามใดเนาะเพิ่นก็ดูแล
Just give me the small.
Get out of the way.
ดีดีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เขาจั่งเอิ้นว่า
This?
Yeah.
คนเรารักกันเบิ่งกันก็นี่ล่ะ
It's a garlic.
ยาม
Yep, fried
Yeah.
ป่วยยามไข้นี่
garlic.
ล่ะพี่น้องเนาะ
And the onion.
ปกติแล้วก็สิบ่ค่อย
I like that onion.
ได้เห็นพ่อใหญ่ฝรั่งเลามา
I don't know how much
อันนั้น เข็นรถ
This?
of each.
มาอันนั้นตลาดเอเชียแบบนี้นะคะเนาะ
Yeah.
ปกติตลาดเอเชียร้านเนี่ยนะออน บ่ค่อยมาเนาะ
Might get something.
ออนก็สิไปร้าน อีกร้านหนึ่งนะคะเนาะ เพราะว่าร้านนี้เพิ่นมาแล้วแบบว่ากลิ่นมันแรง กลิ่นพวกของสดว่าซั้นเนาะ เพิ่นก็เลยบ่อยากมา แต่ว่าอันนี้ก็ขัดใจเมียบ่ได้ว่าซั้นก็เลยมาซะพี่น้อง พ่อใหญ่เลาก็ไปส่องไปแนมเบิ่งเนาะค่ะบัก เงาะ
Yeah, I'm ready.
เพราะว่าเวลามายามใดคันเลาเห็นบักเงาะ อั่น หน่วยงามงามจั่งซี้เลาก็ซื้อมาให้กิน เพราะว่าเพิ่นรู้ว่าเมียอยากกินเงาะเนาะค่ะเนาะ เอาถึงเวลาเลาก็มาจ่ายเงินแล้วบัดนี้ เลาก็ขนของออกจ่ายเงินให้เมียเบิ่งรอบนี้สิหมดหลายปานใดเนาะค่ะพี่น้อง ของซื้อไปมื้อนี้หมดเจ็ดสิบ เจ็ดสิบดอลลาร์นะคะทุกคน เจ็ดสิบดอลลาร์นี่ก็ประมาณสองพันกว่าบาท สองพันกว่าที่ออนซื้อมานี่ก็อยู่ได้หลายมื้อเติบเนาะค่ะเนาะ ได้ของครบ แล้วก็เมือบ้านพี่น้อง
What is that?
ว่าบัดนี้มีฮอดรถจักรยานถีบอยู่นั่น รถถีบคือของ อั่น
Bus?
เวียดนาม อั่น พี่น้องเคยขี่ คือรถจักรยานรถสามล้อปั่น อั่น ถีบ อั่น แล้วก็จะมีอันนั้นเบาะให้นั่งอยู่ข้างหน้า คนถีบจักรยานก็อยู่ข้างหลัง อันนั้นอยู่ประเทศเขมรกับประเทศเวียดนามเขาเจ้าจะมีแบบนี้เนาะ ผู้ใดเคยได้นั่งบ่ รถเข็นก็มีเดะ แต่ก็อยากหิ้วพะรุงพะรัง เพิ่นบ่อยากเอารถเข็นกลับมาคือเก่า พอไปส่งออนฮอดบ้านแล้วเอาของเข้าตู้เย็นแล้วนางก็สิกลับไปเฮ็ดงานอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีเวลาสามชั่วโมงกว่า ก็เลยพาออนมาซื้อกับข้าวว่าซั้นเถาะเนาะพี่น้อง